เอาละครับต่อไปเพลงสุดท้ายสำหรับซีรีส์เพลงเร็วนั่นก็คือเพลงของพี่ Nat ศักดาทร
ชอบเพลงนี้มากเลย
ไม่เป็นไร
ก็เหลือสองคนเลยแล้วใช่ไหม
ย้อนลงไปอีกย้อนไปอีก
ลงไปข้างล่าง
ใช่ตรงลูกศร ตรงลูกศรก่อนแล้วกลับไป
ปั๊บกลับมานี่ขึ้นไปหาพี่ Nat ข้างบน
ข้างบนเบอร์สอง ตึง
ปังเขาให้
เจอพี่เขาด้วยที่ภาคใต้
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ AF9 ทุกคนนะครับ ผมพี่ Nat ศักดาทรนะครับ เป็นรุ่นพี่จาก เอ เอฟ ซี นะครับ แล้ววันนี้พี่ Nat ก็มีโจทย์มาให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ซึ่งก็คือเพลงนี้นั่นเอง คิดถึงดังๆครับ
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงสักวันคิดถึงแค่ไหนขอฟังทุกวินาที บอกฉัน ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
เพลงคิดถึงดังๆนะครับ ประวัติความเป็นมาของเพลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เวลาพี่ไปร้องเพลงตามที่ต่างๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่เพลงช้าไปร้อง แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะมีเพลงสนุกๆไว้ร้องรับส่งกับคนดูสำหรับเพลงนี้นะครับเสน่ห์ของมันก็อยู่ที่การร้องรับส่งกัน เพราะว่าในท่อนฮุกเนี่ยจะมีท่อนแบ่งชายหญิงไว้ชัดเจน ชายร้องถามไปผู้หญิงร้องกลับมาเรากับคู่ของเราอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมันจะต้องบิวตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ทำให้ทุกคนมีอารมณ์ร่วมกับเรา
เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีคิดถึงทุกวัน
เวลาเราร้อง battle กันเนี่ยดูด้วยว่าอีกคนเขาร้องอะไรมา แล้วเราก็จะใส่อะไรที่มันที่มันกลมกลืนกันไปได้ คือการ battle ไม่ใช่แบบว่าการทำให้แบบว่าต่างคนต่างทั้งนู้นทั้งนี้จนเพลงมันเสียอรรถรสไป เพราะฉะนั้นต้องต้องคอยดูตรงนี้ดีๆ แล้วมันจะกลายเป็นเป็นการต่อสู้ที่มีเสน่ห์ครับฝากไว้ด้วยครับ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
มันไม่ต้องบอกแล้วว่าใครมันเหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้น
อ้าวยืนขึ้นมา แล้ว
อ้าวตีกันเองซะงั้น
ตีกันเองซะงั้นระหว่างแมวกับน้ำแข็ง <laughs> เอาละครับคราวนี้กลับมาสู่โหมดของเพลงช้ากันบ้าง
เราจะประกาศให้ฟังว่าเพลงช้าทั้งสี่เพลงนั้นมีเพลงอะไรบ้าง